นมัสการจ้า
นมัสการค่ะอาจารย์
เออสาธุสาธุเออบ่ได้บ่ได้มาตามเรื่อยๆเนาะได้มาได้มาแต่สุดเลขอันหยังก็
น้องแมว
น้องแมวค่ะ
โอ้จำได้อยู่
บ่แม่นว่าบ่มาเด้อาจารย์หนูโทรหาอาจารย์บ่รับมื้อนี้หนูก็โทรว่าซั่นมื้อนึงนี่ก็ดังติหลิงติหลิงอยู่ FC อาจารย์โทรมา
โอ้ยหลายมันมันค่อยอยากเก็บแมวอยู่เดี๋ยวมาแต่เลขแมวน้อยแปดหกเจ็ดพุ่นบ่
ห้าอ่าสองห้าเจ็ดได้ล่ะอาจารย์
สองห้าเจ็ด
กับห้าศูนย์
แมนจ้ะ
สองห้าเจ็ดกับห้าศูนย์โอ
มือ้ที่ให้น้องแมว
เจ็ด
เว้ยเลขขอต่องวดหญ้าสมอนดอกเว้ยหญ้าม่อนดอกเว้ย
ค่ะ มามิ
มันเป็นเลขแมว
แมว
น้องแมวจับดิพระอาจารย์มือนั่น
นี่เด็หนูเขียนแมว
นี่
โอ้โอ
น้อยนะ
้
นี่อาจารย์นี่ นี่
สองห้าเจ็ด
ที่เอาที่
เอาเอา
บักหลอดยิบมื้อนั่นแหม
เอาจังสิมันคือเข้ากันแถวมาตีเบิ่งบาดนี่
หึ
มันคือเข้ากันข้างแง่น่ะปเลขที่เบ็ดอ้อมป้อมเลยบาด
เข้ากันครับอันไหนจ้ะ เข้ากันกับอะไรอาจารย์สองเจ็ดนี่งามเด้ออาจารย์หนูมักตั้งแต่ตองวดแล้ว
อืม มันเข้ากันครับที่บ้านกันรอบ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 ที่ไปขอน้ำยามาแล้วหั่นน้องแมวจับแล้วเนาะก็ไปขอน้ำยาอยู่เมื่อเลขออกก็ได้บานเมื่อ
เอ้า อาจารย์ฝัน
หืม
บานนี้บานนี้ฝันว่านาคมานาคมาวัดหลายหลายเขาเจ้าจิมาแล้วทั้งพวกล่ะลืบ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 มาเอ้าบัดย่านแล่นหนีเสร็จแล้วบัดเสนาอามาตย์เจ้าเลยควักมือออกมาก็มาพระกูก็มาพระอาจารย์ก็มาเพิ่นบ่เพิ่นมาดีเพิ่นบ่ได้มาลายท่านเพิ่นมาขอพักผ่อนมาท่านมาขอพักผ่อนเพิ่นก็นอนอยู่ทึ่งหั่นละนอนอยู่ทึ่งดานเดินน่ะนะแต่ว่าเป็นพุ่มเด้เนาะแนว
จ้า
เดินเลยอาจารย์
อืมเสนาอามาตย์เรามาหลายเดินใหญ่เดินกว่าผู้น้อยเดินหน้าศาลา
อ๋อ
เพิ่นสิเพิ่นสิลงไปแม่อันสิลงไป ลงไปแม่น้ำโขงเพิ่นสิผ่านไปผ่านแม่น้ำผ่านแม่ห้วยหลวงลงไปพุ่นเพิ่นบอก
จ้า
เพิ่นขอพักผ่อนแหน่เพิ่นเมื่อย
ลงมาเนี่ย ลงมาเนี่ยเป็นหวยหลวงนี่เนาะอาจารย์เนาะ
เออลงนี่ก็ห้วยหลวงเลย
อ๋อ
อืม
ก็มันก็สมเหตุสมผลที่ได้เฮ็ดอันนั้นไว้ยุ่นได้เฮ็ดอันนั้นไว้ยุ่น
ค่ะเป็นหวยหลวงอีหลีเดิเส้นสองลง
ได้เฮ็ดอันซับ
อ้อมไปนี่จ้า
หมอ
แต่แต่
นี่อ้อมไปทางนี่เป็นหวยหลวงใหญ่
โอ
ก็ห้วยหลวงนี่แหละต่ำนี่
้ จ้าจ้า
แม่น
บ้านนี้บ้านนี้ได้เฮ็ดอันนี้ไว้อยู่นี่แต่กี้มาอยู่ที่แรกๆเพิ่นมาขอให้เฮ็ดสะพานให้หลังศาลาน่ะ
ค่ะ
ตะกี้มันเป็นเหวเพิ่นว่ามันเป็นเหวมันข้ามบ่ได้ไปเฮ็ดสะพานให้พวกพ่อในเด้อว่าซั่น
อืม
ค่ะ
ก็ได้ไปเฮ็ดนี่ล่ะตะกี้มาอยู่ใหม่ๆได้ไปเฮ็ดสะพานนี่อยู่นี่
อื
หลังศาลานี่
ม
มาก็ได้ว่าเพิ่นสิช่วงตัวมาดูนี่เดียวก็เลยมาฝันว่าเพิ่นมาได้เที่ยวสินี่มาขอนอนพักอยู่นี่แต่ว่าตัวเมียนอนนอนขดเป็นเลขเก้า
ค่ะ
เฮาก็บ่เว้าไปยาวเนาะตัวเมียนอนขดเป็นเลขเก้าตัวผัวตัวเมียนอนขดเป็นเลขเจ็ด
อืม
จ้ะ
อือตัวผัวนอนขดเป็นเลขเก้า
โอ้ยเก้าเจ็ด
ตัวผัวนอนขดเป็นเลขเจ็ดตัวเมียนอนขดเป็นเลขเก้ามานี่ตัวลูกนอนขดเป็นเลขหก
งวดนี้บ่ค่ะ
เออหันวันนี้นะ
ตัวผัวนอนคดเป็นเลขเจ็ด ตัวเมียนอนคดเป็นเลขเก้า
ตัวเมียนอน เออแมน
ตัวลูกนอนคดเป็นเลขหก
แมน
หกเจ็ดเก้า
หกเจ็ดเก้า
อ่า
เจ็ดเก้าหก
เออเจ็ดเก้าหกเพราะว่าเมียโคดก่อนเนาะเป็นเจ็ดแล้ว
เจ็ดเก้าหกอืมแมน
จ้า
มาผัวเป็นเก้าแล้วมาลูกเป็นหก
เออแมนนี่
จ้า
มัน ก็นั่นอยู่นี่
อันนี้เจ็ดเก้าหก
เออเกียรเก้าหกนะ
เจ็ดหกเก้าเจ็ดเก้า
เกียรเก้าหกเขียนไว้อัน
เจ็ดเก้าหกเนาะ
เขียนไว้ตลอดอยู่
ก็คือได้เลขสามตัวหนึ่งหางเนาะ
อืมยอด แมนเลขแม่น้อยเพิ่นมันจับมันไม่ได้แปดหกเกตที่เก่าอยู่
พญานาค สามตัวบ่เนี่ยอาจารย์
อืม
พญานาคสามตัว
พญานาคสามตัว
ถือว่าเป็นเจ็ดสามเนาะมั้ง
แต่ว่ามาหลายนี่เสนามาเรามาหลายแล้วแต่ที่เอาแล้วแต่สิว่า
อืม
อันนี้แล้วแต่ที่เขียนเนี่ยว่าเออมานี่เพิ่นเลยมาเพิ่นก็มานอนอยู่หั่นล่ะว่าอันเพิ่นมาขอนอนพักผ่อนนอนพักผ่อนแล้วเพิ่นก็สินอนตื่นขึ้นแล้วเพิ่นก็สิไปต่อเพิ่นว่า
ค่ะ
สิลงไปห้วยหลวงไปอาบน้ำยังห้วยหลวงก็สิลงลงลงน้ำลำน้ำไปแม่น้ำโขงเลยว่าซั่น
ค่ะ
อันพญานาคเพิ่นว่าน่ะ
จ้ะ
จ้ะ
รู้รู้เสนาอามาตย์เพิ่นว่ามาน้ำหลายเทิงหาพรมเทิงหาหยังมาให้ลูกพี่นอน
อื
อืม
อืม
ม
วันนี้มื้อคืนวันศีลน่ะเนาะมื้อคืนวันศีลอยู่นี่ล่ะ มีรถแล่นเข้ามาสองคันรถเก๋งคันหนึ่งรถปิกอัพคันหนึ่งแต่ว่า
อันนี้ของจริง
ฝัน
อ๋อฝัน
เอา
อืมฝันขึ้นวันศีลนี่บัดนี้
อ๋อค่ะ
จ้าจ้า
บัดนี้
คืนวันพระ
ขึ้นวันศีลฝันว่ารถรถเอารถคันนี้แล่นเข้ามาคือส่งคุ้นๆว่าซั่นเป็นรถอันเมียพามตัวนี้ว่าซั่น
อืม
อันลงมามันเป็นเมียพ่อใหญ่พามบัดนี้ อันเพิ่นเพิ่นมาถามว่า ปูปูปูเจ้าข้าว่าซั่นอัน อัน อันมาหาพามอันเป็นภรรยาพ่อพามมาละว่าซั่นมาหาพ่อพามว่าซั่นอันพามพ่อพามเพิ่นอยู่ศาลาคือเก่าบ่คือเพิ่นหนีแล้วว่าซั่นโอ้ยปู่ปู่เก่าเพิ่นน้อยนำนี่ล่ะว่าซั่นบาดอยู่ในมือนั่นอยู่ในมือมันอุ้มบักน้ำอยู่สิ
ค่ะ
อุ้มบักน้ำอยู่สิห่วยอุ้มมาหยังบักน้ำมาว่าอันพ่อพามมันสั่งไว้ขันมาอีกบาทนี้เอาบักน้ำมาถวายปู่น้ำเด้อว่าซั่นโอ้โห
บอกนำ
แมวเหยียบหน้ารถอยู่
เพิ่นบอกแล้วว่ามันถูกแล้ว
เออมันก็ดมข้างแน่แต่มันดมปลายรถเจ้าคักคักคน
สองสองเจ็ดสามมาตั้งแต่หอดเลยอาจารย์
เออแม่นเออ
ถูกแล้วแม่ว่า
มันก็ดมข้างแน่แต่
คันออกเจ็ดสองนะบ่ได้กินปลาทูหลายเข่งแท้เป็นเศร้าสามสิบเข่งพุ่นละ
อื มใจบุญมักแห้งเจ็ดสอง
มาแห้ง
กลางดาว อันบัดนี้ก็เลยว่า
ค่ะ
เพิ่นเอาบักน้ำมาถวายก็เลยว่าบัดมีมีคนคนตายเก่าตายใหม่ก็มานำมีแต่คนตายแล้วที่หูจักเบิดที่คนตาย
ค่ะ
เออเพิ่นคือเอามานำคือเอาคนเอาเอามานำหลายแท้เพิ่นว่าเพิ่นอยากมาเบิ่งวัดเพิ่นนั่นญาติพ่อใหญ่พามก็มาอยากเบิ่งพ่อใหญ่พามเพิ่นว่าจังซี่แหมเพิ่นพ่อใหญ่นี่เพิ่นก็มาเบิ่งโซฟาเพิ่นอยู่อยู่นี่โซฟาเพิ่นอยู่ที่เพิ่นนอนตายใส่อยู่หั่นอันหนึงอยู่ในกุฏินี่อันหนึงเพิ่นว่าเพิ่นมาเบิ่งโซฟานำกับคนรู้จักคนดึงคนแก่นแล้วแต่ว่าเพิ่นตายแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
จ้า
เออมันมาเบิ่งโซฟาเพิ่นนำมาสั่นบาดมาตีเป็นแนวทางมาตี
อาจารย์ตี
มาตีเป็นแนวทางตัวนี้มัน ห้าเอ้ยเจ็ดสองห้า
อันนี้คืออาจารย์ฝัน
ฝันคืนวันพระ
เออเจ็ดเจ็ดเจ็ดสองห้าพันขึ้นวันพระนี่
อันนี้นี่ฝันขึ้น อันนี้ฝันที่แรกเอามาค่ะ
จ้ะอันนี้
เออพันตองวดน่ะ
อ่ะเอินว่าฝัน
อ๋อ อันนี้ต่องวดเนาะ ฝัน
อืม
ฝันต่องวด
แรกเนาะ
อืม
ค่ะ ฝันแรกก็ได้
เออนี่ล่ะมันมันกันมาเข้ากันนี่ก็บ่ล่างพอว่าส่วนนี่ตึกเหียเลขเรียกชุดนี่
เจ็ด
เลขเลขห้าศูนย์นี่
อันนี้ฝันที่สอง
เจ็ดห้าสองนี่พระอาจารย์ตีแบบใดจ้ะ
กะจังว่าเขาเจ้าติ <laughs> คนคนมีโชค
ราคาศูนย์เลยเว้ยอาจารย์
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
อืมอืม
เนี่ยนั่นแล้วสอบถามดีแล้ว
เอ้า
อืมอืม
เราเอาเจ็ดสองมัน
อ
อืมื
ม โอ้มีผู้ตีให้
แม่น
จ้ะอืม
อันมัน เอาบางน้ำสองหน่วยเห็นบ่เอามาถวายพระ
จ้ะ จ้ะ
อ๋อเดี๋ยวจ้องจ้องเลขน้ำปูกันเลยเนาะ
มันก็สิเป็นเจ็ดเป็นสอง
เดี๋ยวอาจารย์หนูจึงน้ำหน่อย
บัก บักน้ำ
เดี๋ยวอาจารย์ถือไว้นั่นแหละค่ะหมักน้ำมันเป็นอย่างอาจารย์
มันที่เป็นศูนย์ศูนย์บ่ว่าก็ว่า
หมักน้ำใส่มือ
อืม
แต่ว่าอย่าลืมนะ
กลมๆบ่จ้ะ
มือกะหาเด้
ว่าอย่าลืมนะเรามาวัดก่อนแล้วกลับมากล้วยมาถวายหน่วยเดียวเด้
นั่น
เอามากล้วยมาถวายเดียวมันออกเก้า
กล้วยเป็นเก้า
เก้า
เก้า
หนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่งอันเด้แล้วมันออก
กล้วยหน่วยหนึ่งอันนี้
อืมจ้ะ
งวด
อันนี้บักน้ำเด้
งวดมันออกเก้าหนึ่งอัน
มักน้ำเป็นรูปกลมๆบ่พระอาจารย์
บางน้ำโอ้บางน้ำไม่เคยเห็นบางน้ำบ่บางน้ำก็ไม่รู้กลมๆคืออยู่น้ำสารในเมืองก็เจ้าหอยไว้เนี่ย
ก็มือห้าไง แล้วก็มือเป็นห้า
นี่ล่ะ
หาศูนย์กับงามเด้ออาจารย์
เออตีบางดูนี่ว่าเราอุ้มมาอยู่
มันเลขน้องแมวทุกตัว
อืม
เฮ้
มันเลขตรงกับเลขน้องแมวเลยตัวนี้อาจารย์
เลขน้องแมวที่ไห่ตองหวดเด้นี่พระอาจารย์
นี่เด้ อันนี้สองห้าเจ็ด
แม่นดีว่ะ
อ่าน
อันนี้ห้าศูนย์เห็นบ่เนี่ย
แมนค่ะ ค่ะหาศูนย์ก็มี
โอ้
อืม
เดี๋ยวหนูตรวจกันเด้อ
ก็จังว่าก็จังว่านี่ล่ะนี่ล่ะ
มือเป็นหาเนาะหลักน้ำสองหน่วยสอง
ค่ะ
แม่น
ห้าศูนย์บ่พระอาจารย์
ก็แล้วแต่ที่คิดก็แล้วแต่ที่ว่า
แมน สองหน่วยเนาะ
เออ
หรือสิศูนย์ศูนย์บ่
จ้า
แต่ว่าคนมานั่นเล่าหลายมายามพามมาซั่นเออ
อืม
คนมาเล่าหลายอีหลีเออเออ
หาศูนย์สองศูนย์ก็ได้ที่บักน้ำสอง
เนาะ
อืม
หน่วย
แมน
ถ้าว่าเป็นรูปกลมๆก็สิเป็นหาศูนย์สองศูนย์บ่
หมักน้ำนะคะ
อืมน้ำเต้าว่าได้ว่าน้ำก็ได้ว่าน้ำเต้า
อ๋อ
อ๋ออ่าน้ำเต้า
ก็ว่าอยู่พระอาจารย์ เพราะว่าบางน้ำมันมีหลายรูปอะนะหนูก็เลยถามว่ามันเป็นกลมจ้ามันเป็น
งั้นว่าหมักน้ำเพิ่นสิบ่รู้ มันมีรูปลิลี่เนาะเนาะ
บางน้ำบางน้ำยาวก็มี
กลมๆบ่
หมักโตนน่ะ
ที่เฮาหนึ่งใส่ป่าที่หยังอะนะ
อะล่ะ
บ้านเฮาเอิ้นหมักโตนน่ะมันบ่
แมนแมน
บ่แม่น บ่แม่นบักตูนนี่บักตูนต่างหาก
บ่
อ่าบักน้ำคล้ายๆแต่มันสิหน่วยน้อยๆจ้ะ
บักตูนมีขนด้วยบางน้ำมันมีขนนี่ อันหนึงเป็นน้ำมือซื่ออันหนึงน้ำเต้า
อ๋อ
อ
อ๋
น้ำ
ืม
อ
เต้าจะเป็นลูกสีกลมแต่ว่าเอามาถวายบักบักน้ำเต้า
จ้า งา
ค่ะ
เออ
มะน้ำเต้านะคะ
เต้า
มาน้ำตา
อืมมะน้ำเต้า <laughs> ยังงี้มะอยู่เวลาเพิ่นว่า พ่อพามพ่อพามมาแหวมาถวายขันมาบัดนี้เอามาเอามักน้ำเต้ามาถวายอันปู่เนี่ยครูอาจารย์เพิ่นเด้อว่าท่าน
ค่ะ
จ้า
เออเพิ่นก็เลยเอามาเพิ่นก็เลยเพิ่นยกเพิ่นยกจังซี่เด้อบัด
อืม
ยกเพิ่นยกตั้งอันนี้เจ้าของเด้อบัดนี่
จ้า
อืม
อืมยกจังซี่ล่ะมาบ่แม่นหอบบ่แม่นหยังยก
คู่กันไหม
เอามือสองอันนี้ยกอันละหมากนี่
ศูนย์
จ้า
อืม
มา
มือกับหาเนาะ
อืม
อาจารย์ที่ขีดไว้นี่คือเน้นแมันมาจ้ะ
แม่น
วงกลมเลยเนาะ
อืม
อันเอาสองเกตนั่นเนี่ย
ลองเขียนนำ
อืม
ล่าสุด
อันนี้ก็คือพระอาจารย์ตีเนาะ แต่ว่าถ้า FC นะคะ ฟังความฝันของพระอาจารย์แล้วนะคะ
อืม แม่นอืม
อาจจะเคยฝันในลักษณะเดียวกันนะคะก็ลองตีเบิ่งเนาะ
นี่ล่ะมันมีอั่น เออบ้านนี้มาฝันว่าพอมาชวนไปตึงแหอยู่อันขัวอีใบอีเข็มนี่มันตกน้ำตายแหงชวนไปหมองคนตายพอก็ได้ย่านแต่ว่าอั่นถึงแหแล้วได้ปลาสองตัว
ค่ะ
ปลาปลาข้อสองตัวบูโดตัวหนึ่ง
มันเจ็ดซองตอนนั้นอาจารย์
เออบ้านนี้ไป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 เมื่อเมื่อเมื่ออันมันสิค่ำมาสั่นเอาย่ามย่ามมันขึ้นเฮามันเป็นย่ามมันเว้นผีเนาะ
ค่ะ
ไปไปพอสิค่ำทางเมื่อท่านเด้อาบน้ำมันยังขึ้นเมื่อบ้านนี้อาบน้ำนุ่งเสียผ้าแล้วเลี้ยวไปเห็นเงินนั่นเถียงหน้าห้างเหลี่ยมม่องๆอยู่เงินเถียงหน้าห้างไหมเหลี่ยมม่องๆอยู่มันเป็นสองสองห้าศูนย์ห้านี่เงินเถียงหน้าห้าง
อืม สองห้าศูนย์ห้านั่นอ๋อก็เลย
แม่นพ่อสอมันแนวขึ้นได้ได้ได้คนนี้ได้หัวจักว่าเป็นเงินเถียงหน้าห้างคนนี้
เงินเหรียญหยังมาเนี่ยอาจารย์
เงินเหรียญบาทเถียงหน้าห้างบาทใหญ่เคยเห็นบ่ตะกี้
เห็นค่ะอันนี้
นั่นละสองห้าศูนย์ห้า
มีหู้นำบ่ค่ะรุ่นนี้
ฮะ
รุ่นนี้บ่มีหู้
บ่มีหู้บ่มีหู้บ่ทันได้มีหู้ว่ามันสตางค์แดง
ค่ะ
มันเกิดว่าสอนมันเกิดว่าสอศูนย์ห้า
เหรียญบาทใหญ่ที่มันมักเอามาถอดหมักใหม่เนาะอาจารย์
นั่นละนั่นละนั่นละก็ได้บายเบิ่งอยู่นี่มันก็เข้ากันอยู่ดิอืม
พศมันสองสองห้าศูนย์
เออนั่นล่ะมีมีทำนั่นล่ะความฝันก็ได้มีทำนี่ล่ะ
ป่าสองโตก็คือเจ็ดสองอ๋อ ก็เลยไม่ที่มาเลขนี่
อ๋ออ่า
อืม
มีสองฝันรวมอยู่ในตัวเลขนี่บ่จ้ะพระอาจารย์
แม่นแม่น
จ้า
อ๋อโอ้โอ้จ้ะจ้ะ
อืม
เอา
แต่ว่านี่นะเนาะอย่าลืมเด้อว่า ช่วงนั้นฝันว่าเขาเจ้าเมาเลขฝันว่าเขาเจ้าเมาเลขมาผีมันจะคุยกันเลยเมาเลขเขาเจ้ารูปต่อเนาะผู้ใดรูปกระตบผู้ใดรูปกระตบลืมว่ามือเขาเจ้านี่เป็นหานำเนาะ
ค่ะ
จ้ะ
นั่นล่ะเขาเลยพลาดตอนนั้นล่ะพลาดตอนบ่เตียวมือเขาเจ้ารูปต่อเขาเจ้าเฮ็ดให้เบิ่งคักรูปต่อไปรูปต่อไปเลขนั้นโผล่ขึ้นมาเจ็ดเอ่อเจ็ดสี่สามสามนี้บัดนี้ยังบ่หาใส่อยู่
อืม อืม
อ
มือเขาเจ้านี่เนาะ
ืม
ค่ะ
จ้ะจ้ะ
เออสามนี่บัดนี้ยังบ่หาใส่อยู่
ไม่มัดแหม่เอ้า สรุป
อืม
เอาชัดเจนเนาะมีสรุปแล้วนะคะพระอาจารย์ฝันสามรอบนะคะ
ค่ะ
ฝันต่องวดนะคะ
แม่น แม่น
ฝันเห็นพญานาคเนาะ
แม่น
สามตัวนะคะ มีแม่มีพ่อแล้วก็ลูกนะคะ
ค่ะ
แม่น
อ่าตัวตัวแม่นะคะคด
เป็นเก้า
เป็น
เป็นเลขเป็นเลขเกะ
เป็นเลขเก้า
เป็นเลขเจ็ดถึงเก่า
เก้า
เป็นเลขเกะเป็นเลขตัวตัวเมียนี่เป็นเลขเก้า
เมียเมียเป็นเจ็ดผัวเป็นเก้าลูกเป็นหกอาจารย์ว่า
เออเอาอันแต่ว่าอัน
แต่เอา
เมีย
ที่แน่ๆก็คือมีเลขเจ็ดเก้าหกค่ะละคุณพ่อคุณแม่นะคะ
แม่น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 
ฟันฟันต่องวดได้เลขเจ็ดเก้าหกเนาะแล้วก็ตัดเลนน้ำแน่ถ้าผู้ใดมักในชุดนี้นะคะ
แม่นแม่นแม่น แม่นขึ้น
มานี้ ฟันที่สองนะคะ แล้วก็ฟันสุดท้ายนะคะ พระอาจารย์เอามาร่วมใส่กันเลยนะคะ
อืม แม่นอืม
สรุปเป็นตัวเลขก็ได้เจ็ดห้าสองนะคะ
อืม อืม
แล้วก็ห้าศูนย์
คันแม่นอืม คันแม่นสิเอาใส่เลขงาก็มันก็เข้าในนี่คือเก่า
อา
น้องแมวกับ่เขา
เลขงามือเมมือเลขงามือมือไปเลี้ยงเพิ่นน่ะเลขน้องแมวก็เข้า
จ้าจ้า
ค่ะ เข้ากันเลย
นี่เลขงามือนี่เลขงามือไปเลี้ยงเพิ่นมันก็เข้ากันนะนี่นะ
อ
นี่
อืม
ืม
นี่อย่าลืมเด้อนี่
ค่ะ
จ้า
มือเลี้ยงเฮาเพิ่นเพิ่นให้ถือก็เลยมันสินใหญ่เลยลงไปเลี้ยงเพิ่นก็เลยขอเพิ่นต่อนะ
หาสองก็สวย
เออมันก็เข้ากันคือเก่า
จ้า
อืมนี่นะเบิ่งเอาเด้อเอาเด็ดเด็ดๆเลยเด็ดเด็ดๆเลย
ค่ะ
อืม
โอเคจ้ะเนาะ
คือเก่าเหมือนเดิมนะคะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเหมือนเดิมนะคะลองวิเคราะห์ลองเบิ้งนะคะ
อืมแม่น
มักชุดใดก็เลือกเอาชุดนั้นเนาะ
นี่คณาจารย์ภาคว่ามันแสดงหนังพุ่นเด้อ
เอาสำหรับมื้อนี้ก็สิรบกวนพระอาจารย์จำนี้ค่ะคำแล้วเนาะ
เนาะคำแล้วนี่
เออ
อ่าขอบ
โทรโทรมาบ่รับดิก็เลยมาเลยดิมาคำๆเลยอาจารย์
โอ้ยบ่ได้อยู่พูดไปเกี่ยวแมวอยู่ศาลาพุ่นบ่ได้
จ้า
อ๋อค่ะวันนี้ก็รบกวนพระอาจารย์เนาะ
อยู่นี่ โทรศัพท์ก็ถิ่มไว้นี่ล่ะอือ
จ้า
ค่ะ
เอา
อ้าว
ขอบ
นี่ล่ะ
สาธุสาธ
ขอบคุณค่
ขอบคุณพระอาจารย์ค่ะ
ุ
ะ